การคิดมีความหมายอย่างไรกันแน่ จิตใจสามารถเกิดขึ้นจากเครื่องจักรได้หรือไม่ หรือโดยพื้นฐานแล้วจิตใจสามารถเกิดขึ้นได้จากเพียงการเลียนแบบสติปัญญาของเราเท่านั้น นี่คือคำถามที่ชวนคิดซึ่ง John R. Searle เสนอในบทความเรื่อง Minds, Brains, and Programs ของเขา วันนี้เราจะมาสำรวจข้อโต้แย้งเรื่องห้องจีนอันโด่งดังของ Searle และพิจารณาถึงนัยสำคัญที่ผลต่อปัญญาประดิษฐ์จิตสำนึกและธรรมชาติของความคิดของมนุษย์ ในบทความเรื่อง Minds, Brains, and Programs John Searle เผชิญหน้ากับความหวังที่เพิ่มขึ้นในการวิจัย เอ ไอ ในช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ ในเวลานั้นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และนักปรัชญาหลายคนเชื่อในแนวคิดที่ว่าคอมพิวเตอร์ที่เขียนโปรแกรมอย่างถูกต้องจะไม่เพียงแค่จำลองจิตใจเท่านั้น แต่จะเป็นจิตใจจริงๆ Searle ปฏิเสธแนวคิดนี้โดยให้เหตุผลว่าแม้ว่าเครื่องจักรอาจประมวลผลข้อมูลได้ แต่พวกมันไม่สามารถเข้าใจข้อมูลที่พวกมันประมวลผลได้เลย ข้อเรียกร้องหลักนั้นเรียบง่ายแต่ก็ก้าวล้ำ Searle เขียนว่าจิตใจมีคุณสมบัติในมุมมองบุคคลที่หนึ่งและเป็นอวิสัยในขณะที่โปรแกรมเป็นเพียงไวยากรณ์และไม่มีความหมาย ความแตกต่างนี้มีความสำคัญเนื่องจากการคิดของเราเกี่ยวข้องกับมากกว่าการจัดการสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ยังต้องมีความเข้าใจเบื้องหลังสัญลักษณ์เหล่านั้นด้วยการโต้แย้งในห้องจีน Searle เป็นหนึ่งในการทดลองทางความคิดที่อิทธิพลมากที่สุดในปรัชญาจิตใจสมัยใหม่ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องการลองนึกภาพว่าคุณถูกขังอยู่ในห้องและได้รับจุดสัญลักษณ์จีนผ่านช่องที่ประตู คุณจัดการสัญลักษณ์เหล่านั้นและส่งคืนให้ ในตอนแรกคุณใช้จุดสัญลักษณ์ผิดส่วนใหญ่ แต่ต่อมาคุณใช้ชุดสัญลักษณ์ถูก คุณค่อยๆเรียนรู้วิธีจัดเรียงสัญลักษณ์ในลักษณะที่คุณจะได้รับคำตอบที่ยืนยันได้มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะสร้างคำตอบเป็นภาษาจีนที่ดูสอดคล้องกันอย่างคล่องแคล่วสำหรับผู้พูดภาษาจีนทุกคนนอกห้อง ดังนั้นคำตอบคุณจึงแยกแยะไม่ออกจากผู้พูดภาษาจีนที่พูดได้คล้ายคนอื่นๆ อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ Searle โต้แย้งว่าคุณไม่เข้าใจภาษาจีนจริงๆ คุณแค่ควบรวมรูปแบบในการจัดเรียงสัญลักษณ์เข้าด้วยกันเท่านั้น ตามที่ Searle กล่าวไว้ว่าไวยากรณ์ไม่เหมือนกับความหมาย สัญลักษณ์ที่คุณจัดการนั้นไม่มีความหมายสำหรับคุณเลย เป็นเพียงรูปแบบเท่านั้น Searle อ้างว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ แม้ว่าคอมพิวเตอร์อาจประมวลผล input และแสดงผลที่คล้ายกับความคิดของมนุษย์ แต่คอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจข้อมูลที่ทำงานด้วย สำหรับ Searle ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างคอมพิวเตอร์กับจิตใจอยู่ที่ความบกพร่องในการทำความเข้าใจความหมาย ดังนั้นหากเครื่องจิตไม่สามารถคิดได้ ความเชื่อของ Searle เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจคืออะไร ที่น่าสนใจคือเขาพัฒนาทฤษฎีที่เรียกว่าธรรมชาตินิยมทางชีววิทยา และตามมุมมองนี้จิตใจไม่ใช่โปรแกรมแต่เป็นกระบวนการทางชีววิทยา เช่นเดียวกันกับการย่อยอาหารหรือการหายใจ Searle โต้แย้งว่าปรากฏการณ์ทางจิตเกิดจากกระบวนการทางประสาทชีววิทยาในสมอง และเกิดขึ้นจริงในโครงสร้างของสมอง แต่ถ้าการคิดไม่ใช่แค่การประมวลผลข้อมูล แต่เป็นการประมวลผลทางชีววิทยา แล้วแก่นแท้เฉพาะตัวของจิตสำนึกของมนุษย์คืออะไร สำหรับ Searle จิตใจเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับความเป็นจริงทางกายภาพของสมองมนุษย์ และการเขียนโปรแกรมจำนวนมากมายไม่สามารถเชื่อมช่องว่างระหว่าง เอ ไอ กับจิตใจได้ แต่คุณคิดอย่างไร มีช่องว่างระหว่างชีววิทยากับ เอ ไอ มากพอที่จะไม่สามารถเชื่อมได้หรือเปล่า การทดลองทางความคิดเรื่องห้องจริงทำให้คุณเชื่อหรือไม่ ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณด้านล่าง Minds, Brains and Programs ของ Searle เตือนเราว่าคำถามเกี่ยวกับ เอ ไอ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความหมายของการเป็นมนุษย์ด้วย หากคุณต้องการมุมมองอื่นๆเกี่ยวกับจิตใจ ฉันขอแนะนำให้ดูวิดีโอที่ฉันมีเกี่ยวกับ Descartes, Paul Rée และ Plato ในหนังสือเจ็ดเล่มจาก The Republic ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณมาก